ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง อากาศหนาวๆเย็นๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฤดูหนาวเริ่มคืบคลานเข้ามา หาของอุ่นๆกินครับพี่น้อง วันนี้ขอเสนอเมนู ย่างซี่โครงหมูครับผม นี่ครับได้ซี่โครงอ่อนมาครับล้างทำความสะอาดแล้วทำการมาหมักครับพี่น้อง หมักกับบ่มีหยังหลายครับ เครื่องหมักธรรมดาน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายนิดหน่อยใส่ลงไป ผงปรุงรส พริกไทยป่นโรยหน้านิดนึงครับ นี่เพิ่มความหอม หมักแบบนี้หมักแบบกินได้เลยครับ น้ำจิ้มบ่ต้องก็ได้ครับผม หมักแบบนี้ก็แซ่บแล้วครับ แต่ว่าถ้าไผมักน้ำจิ้มก็เฮ็ดนำก็ได้ครับพี่น้อง เพิ่มความเจ้มจ้นกับซี่โครงหมูเฮาครับพี่น้อง หมักแล้วก็ทาๆถูๆถูๆนวดๆนวดให้เข้าทั้งสองทางครับผม นี่เรียบร้อยหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพอครับ เมนูนี้ นี่ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ดังถ่านอ่อนๆครับผม ดังไฟถ่านอ่อนๆ ย่างใจเย็นๆพี่น้อง ระหว่างย่างเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วครับผม น้ำมะขามเปียกเข้มข้นใส่ลงไป ช้อนครึ่งครับผม ตามด้วยพริกป่นนี่เบิดพอดีครับพี่น้อง ขวมลงไปเลย ผงนัว ข้าวคั่ว นี่ ตามด้วยน้ำปลาครับ เฮ็ดไปนำซิมไปนำความเปรี้ยวความเผ็ด แล้วแต่พี่น้องมักครับ ผมจะบีบบักนาวใส่จักครึ่งลูกครับให้หอมๆครับ โคเลโคเลโคเล นี่ตบท้ายด้วยผักชีใบเลื่อยซอยครับผม โรยหน้า จวดจาด นี่ กลับไปที่ซี่โครงหมูเฮาครับ สีสันหน้าตาเริ่มมาแล้วพี่น้อง ย่างไฟอ่อนๆ เหลืองอร่ามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นซี่โครงอ่อนหมูครับผม ซี่โครงอ่อน นี่เบิ่งสีสันหน้าตา ได้แล้วครับ ใส่ได้แล้วประมาณนี้ นี่ซี่โครงอ่อนครับพี่น้องเบิ่งอืมจัดเสิร์ฟพี่น้อง เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟมาหั่นจัดเสิร์ฟ นี่เบิ่งความฉ่ำครับ ความฉ่ำข้างในมัน นุ่มแน่นอนครับข้างในนี่ กินกับน้ำเก๊กฮวยมีฟองนี่ โอ้ คือสิเข้ากันพี่น้อง มาครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ย่างซี่โครงหมูครับ แซ่บๆ นัวๆนำกันพี่น้องเอ้ย เมนูนี้กับแกล้มอย่างเดียวครับ กับแกล้มอย่างเดียวพี่น้อง มามาครับ จวด